สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านพี่น้อง เอาออกมานาคือเก่าพี่น้อง มื้อเช้าฝนตกแฮงแฮงพี่น้อง เบิ่งมื้อเช้าเนี่ย ตกจนสวยละ ก็เพิ่งเซาตกเนาะจ้าเนาะ ตกจักโมงวะ ตกแต่เช้าล่ะพี่น้อง มื้อเช้าเนี่ย เบิ่งน้ำพี่น้อง <laughs> น้ำในไฮ่นา บุ้ย ตกมื้อเช้า ยายนุ้ยเพิ่งออกมาพี่น้อง โฮงบ่ได้นะพี่น้อง พุ้นน่ะ น้ำเต็มไฮ่นาเลย ก็บ่ล้นดอกพี่น้อง แต่ว่าก็มีนะ น้ำไฮ่นานี่แหม ปาด ฝนดีแท้ ยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ยามมันต้องการน้ำขังข้าวสิมีบ่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง แล้วเบิ่งน้ำพี่น้อง ว้า โอ้ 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 โอ้ย โอ้ย พี่น้อง <laughs> สะออนน้ำ ยายนุ้ยสะออนน้ำ ปี๊ว อันนี้เพิ่นไถฮุดไว้แล้ว เพิ่นนั่นมันเหลียวเห็นน้ำเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นน่ะ ทางนี้ก็เหลียวเห็นเนี่ย ข้างอันร้านกาแฟน้องเตยเนี่ย แหม เอ้ย สะออนน้ำเนาะพี่น้อง มันมีหอยมีอิหยังออกติ เออ อีปู อีปู <laughs> อีปูไต่อยู่พี่น้อง อีปูออกอยู่ เออ มีอยู่ อีปูอยู่ในน้ำพี่น้อง เหลียวบ่เห็นดอก ไต่งอมๆ งอมอยู่ โอ้ ฝนตกแฮงอีหลีพี่น้องมื้อเช้าเนี่ย ใกล้แล้ว คันตกจังซี่อีกบ่โดนพี่น้องเอ้ย เห็ดเผาะออกแท้ๆ อันนี้ก็ยังไหลอยู่เด้อนะ น้ำเนี่ยพี่น้อง ไหลลิดๆๆอยู่ มาตกมาหอนใส่ให้นี่แล้ว บัดนี้นาพญาคำมอด นาน้องเตย ไฮ่นี่กะน้ำไหลคือกันเด้อบัดทีเนี่ยพี่น้องเอ้ย บ่มีหม่องสิเป่งไปเด้อบัดทีเนี่ย เดี๋ยวก็แห้งดอกเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวก็แห้งดอกพวกพี่น้อง <laughs> น้ำหลาย ยายนุ้ยสะออนน้ำเด้อ บ่แม่นหยังเด้ ออกมานา เอ้ย สะออนน้ำไฮ่นาเด้น่ะพี่น้อง ไฮ่นาเด้น่ะ ทางนี้ก็เป็นไฮ่นาเด้น่ะ น่ะ อุ้ย ฝนตกน้ำหลาย ฝนตกน้ำไหล สะออนน้ำยายนุ้ยออกมา ฟ้าวมาเบิ่ง เอ้ย พี่น้องเอ้ย บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาก็จั่งซี้ล่ะ คันยามฝนตกมาเนาะพี่น้อง ดีใจ บรรยากาศดี อุ้ย วิว การเห็นน้ำเห็นหยัง เห็นน้ำเห็นหนองแล้วก็ซื่นอกซื่นใจเนาะพี่น้อง พุ้นน่ะ ภู หม่องยายนุ้ยไปหาอยู่หากินกับพ่อเฒ่าเงาะ พี่น้องเอ้ย คันเป็นจั่งซี้ ตกแล้วแดด ตกแล้วแดด อีกบ่โดนพี่น้อง ยายนุ้ยว่าเห็ดเผาะอีออกแท้เด้อ คันตกลงมาอีก คันแดดจั่งซี้แล้ว ฮอดมื้ออื่นตกมาอีก แดดอีก ไปบ่เกินอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง ออกแท้เห็ดอะ เห็ดเผาะเด้พี่น้อง คาดว่าเห็ดละโงก เห็ดดินก็คือสิหายาก คือปีกายนี่ล่ะ ปีกายเห็ดเผาะหลาย บ้านยายนุ้ยอะ แต่ว่าเห็ดละโงกเห็ดหยังได้กินจากแกงสองแกงนี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่าไฟมันไหม้ป่า บัดนี้เห็ดละโงกบ่ขึ้น แต่ว่าเห็ดเผาะเนี่ยออกดี เทิงปีนี้ก็ไหม้อีกคือเก่าพี่น้อง ไฟไหม้ป่าไหม้ภู เห็ดเผาะก็สิออกอีกคือเก่าล่ะ เว้าเรื่องอะ แต่เห็ดละโงกก็สิหากินยากเนาะพี่น้อง โอ้ย ปีก่อนนี่ติ เห็ดละโงกได้หลายๆ พ่อเฒ่าเงาะ เอาอยู่เป็นเดือน เที่ยวขึ้นแต่ภู สะออนเนาะพี่น้องเนาะ สะออนน้ำนำยายนุ้ยเนี่ย เนี่ย ชาวนาแม่นบ่ทันได้เฮ็ดนา แม่นเหลียวเห็นน้ำก็ซื่นอกซื่นใจแล้ว ยามอันเฮ็ดนา ยามน้ำพอขังเข้าก็ตกมาให้แหน่เด้อ เทวดาเทวบุตรเอ้ย เนาะพี่น้อง <laughs> ดีใจยายนุ้ยดีใจ <laughs> ดีใจ ต้นไม้ต้นไหลก็สิซุ่มสิเย็นเนาะพี่น้อง ยายนุ้ยดีใจได้เห็นน้ำนะ คนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ เห็นน้ำก็ดีใจ นี่ล่ะจ้า บรรยากาศ โอ้ย เขียด เสียงเขียด เสียงแมงก็สิฮ้องอิบแอบ อิบแอบ อิบแอบ เขียดตะนาเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย บรรยากาศดี นอนฟังเสียงเขียดตะนา <laughs> ไหล น้ำไหลเด้อพี่น้อง เซาตกโดนเติบแล้วเนี่ย ยายนุ้ยจั่งออกมาเนี่ยพี่น้อง ตกมื้อเช้านี่แหม บรรยากาศก็ดีแหม มีลมพร้อมมื้อเนี่ย มีลมวอยๆ ลมวอยๆ พุ้น ต้นไม้ปลิวเอ็นที่ โอ้ ไคแน่อยู่เนาะ ฝนตกมาแล้วก็ลม บางทีมันก็เย็นอยู่เด้พี่น้อง เออ มันก็บ่อ้าวบ่ฮ้อนหลาย โอ้ย หว่างสองสามมื้อนี่ติ ถึงอ้าวถึงฮ้อนพี่น้อง พี่น้องเอ้ย นาปรับขึ้นมาใหม่เนาะ ฮอดฤดูกาลทำพุ้นละ ยายนุ้ยสิอัปเดตให้เบิ่งอีก ถ่ายทำให้เบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ แต่บรรยากาศ <laughs> มื้อนี้ดีอีหลีพี่น้อง เห็นน้ำเห็นท่าก็ดีใจแล้ว ฝนตกลงมาชุ่มชื่นเนาะพี่น้องเนาะ ชุ่มชื่นเย็นสบายชื่นใจ ไร้กังวล <laughs> พี่น้องเอ้ย เปิดให้เก่าได้จ้า ส้มเนี่ย ส้มหมู ส้มงัว ผู้ใดสนใจทักเข้าไปได้ที่เพจส้มวัวคำมอดเด้อพี่น้องเด้อ ส้มงัวพ่อใหญ่มอด แต่ว่าน้องเตยเป็นผู้เฮ็ดเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บ เข้าไปสั่งซื้อกันได้เด้อจ้า เข้าไปสั่งได้เด้อจ้า ผู้ใดสนใจ ที่เพจส้มวัวคำมอดเนาะพี่น้อง ร้านกาแฟก็เปิดอยู่ดอกจ้า ร้านกาแฟก็เปิด โอ้ย ยายนุ้ยก็สะออนตั้งแต่น้ำนี่ล่ะพี่น้อง ลมพร้อมเด้อเนี่ย ลมเย็นดีพี่น้องมื้อเนี่ย โอ้ บรรยากาศนี่ล่ะ บรรยากาศทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ได้ฮวกมาหมก ได้ฮวกมาแกงคือสิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> หมกฮวกใส่ผักอีตู่ไทยนี่แหม โอ้ หมกฮวกใส่ผักอีตู่ไทยพี่น้องเอ้ย หอมหลาย ต้มบักหอยใส่หน่อไม้ส้มจักหน่อย แล้วก็ใส่ผักอีตู่ไทย โอ้ ต้มบักหอยกินกับตำส้มยามเว็นเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดนาเนาะ โอ้ย แซ่บ อีปูน้อยก็เอามาเอาะใส่ แซ่บ ปู้นเสียงเขียดหรือเสียงหยังฮ้องบ่พี่น้อง เสียงอึ่งติ เอา ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยหัวล้านนำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมจ้า สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยสุขภาพ ร่ำรวยจิตใจที่เข้มแข็งเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ยายนุ้ยหัวล้านก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า